สารสกัดตัวไหนช่วยลดริ้วรอย ผิวขาวใส ลดสิว ฝ้า กระ มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ร่วมจัดทำโดย สบู่สมุนไพร สบู่วิพาดา และ SPY Cosmetics รับผลิตสบู่และครีมบำรุงผิวทุกชนิด
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกครั้งกับรายการรู้แล้วต้องแชร์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสารสกัดที่ใส่ในสกินแคร์แล้วก็เครื่องสำอางค่ะ จะบอกว่ามีเยอะมาก ซึ่งคลิปนี้ก็จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ 3 ตัวไหนโดยเฉพาะก็สามารถเลือกดูได้ตามหัวข้อได้เลยนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของสารสกัดที่ช่วยเรื่องสิวพลอยแนะนำ3ตัวค่ะ ตัวที่1นะคะ Encapsulate Salicylic Acid หรือก็คือ BHA นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือเทคโนโลยีที่จะช่วยให้ BHA ห่อหุ้มไว้ในแคปซูลขนาดเล็ก แล้วก็จะทำให้ BHA เนี่ยค่อยๆถูกปล่อยออกมาสู่ผิวอย่างช้าๆค่ะ ซึ่งมีจุดเด่นทำให้ออกฤทธิ์ได้นานขึ้น มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เหมาะกับผิวเป็นสิวที่ระคายเคืองง่าย ช่วยผลัดเซลล์ผิว อีกทั้งยังต่อต้านรังแค มีฤทธิ์ละลายสิวอุดตัน และละลายสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในรูขุมขนอีกด้วยค่ะ ตัวที่ 2 คือ Centella Asiatica Extract สารสกัดจากใบบัวบก อุดมไปด้วยวิตามิน A C B1 และ B2 มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน Type 1 แล้วก็ Type 2 ค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาริ้วรอย มีสิวอักเสบ มีผิวหมองคล้ำจากการออกแดด และมีผิวบอบบางแพ้ง่าย ทั้งช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้ว ลดอัตราการเกิดเม็ดสีเมลานิน จึงช่วยลดรอยดำ รอยแดง ความหมองคล้ำค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ Aloe Vera Extract สารสกัดจากว่านหางจระเข้ทำให้ผิวอ่อนนุ่ม ลดการระคายเคือง มีกรดอะมิโนที่มีประโยชน์ต่อผิว ทำให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่นค่ะ กลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มของสารสกัดที่ช่วยเรื่องความขาวใส ฝ้า กระ ที่แนะนำจะมี 3 ตัวค่ะ ตัวที่ 1 นะคะ วิตามิน B3 ช่วยลดเลือนรอยสิวและรอยแผลเป็น นอกจากจะช่วยลดการเกิดสิวแล้ว วิตามิน B3 ยังช่วยทำให้รอยสิวแลดูจางลง แล้วก็ทำให้สีผิวสว่างกระจ่างใส รวมถึงช่วยปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอด้วย ช่วยกระชับรูขุมขนและปรับสภาพผิวให้เรียบ ช่วยมอบความชุ่มชื้นให้แก่ผิว นอกจากนี้แล้ว ความชุ่มชื้นในผิวยังช่วยให้ชั้นผิวของเราแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ตัวที่ 2 อัลฟาบูติน ช่วยปรับให้ผิวกระจ่างใส และช่วยปรับให้สีผิวดูสม่ำเสมอ เหมาะสำหรับผิวทุกประเภท ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงค่ะ ตัวที่ 3 วิตามินซี มีส่วนช่วยลดการเกิดเม็ดสีเมลานิน แก้ปัญหาเรื่องจุดด่างดำ และยังทำให้ผิวของเราดูขาวสว่างขึ้นด้วยค่ะ วิตามินซีนั้นมีส่วนช่วยให้ผิวชุ่มชื้น จุดด่างดำลดลง แล้วผิวของเราก็จะเรียบเนียนขึ้น ทำให้เราเห็นว่าผิวของเราดูสว่างกระจ่างใสจากเดิม กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มของสารสกัดที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นฝ้ายแนะนำ2ตัวนี้ค่ะ ตัวที่ 1 โซเดียมไฮยาลูโรเนต มีประสิทธิภาพที่ดีในการช่วยเติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิวค่ะ และยังช่วยฟื้นฟูผิว เพิ่มความยืดหยุ่น ลดเลือนริ้วรอยอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ใช้จะรู้สึกถึงความชุ่มชื้น เนียนนุ่ม และตึงกระชับค่ะ ตัวที่ 2 คือ Eau de Source Marine น้ำแร่ธรรมชาติจากประเทศฝรั่งเศส อุดมไปด้วยแร่ธาตุนานาชนิด ช่วยเสริมสร้างให้เซลล์ผิวแข็งแรงจากภายใน พร้อมมอบความชุ่มชื้นและคืนความสมดุลน้ำของผิวตามธรรมชาติ กลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มของสารสกัดที่ช่วยเรื่องลดริ้วรอยฝ้ายแนะนำ2ตัวค่ะ ตัวที่ 1 Acetyl Hexapeptide 8 หรือก็คือ Hexapeptide ที่ทำหน้าที่ในการลดเลือนริ้วรอยคล้ายคลึงกับโบท็อกซ์นั่นเอง แต่ว่าปลอดภัยกว่าค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยลึกบนใบหน้า ซึ่งมีสาเหตุจากการแสดงสีหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหน้าผากและรอบดวงตาค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ marine คอลลาเจน สารสกัดจากปลาทะเล อุดมด้วยโปรตีนถึง 98% ที่จะช่วยบำรุงผิวและก็ปกป้องผิวของเรา ทั้งยังช่วยให้ผิวเรียบเนียน สุขภาพดี ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ และเพิ่มความแข็งแรงให้เซลล์ผิว ช่วยฟื้นบำรุงผิวให้เต่งตึง กระชับ และป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ดีอีกด้วยค่ะ กลุ่มต่อมาก็คือสารสกัดที่ช่วยเรื่อง Anti-bacteria ฝ้ายแนะนำ2ตัวนี้ค่ะ ตัวที่ 1 คือคลอโรไซลินอลหรือก็คือสารฆ่าเชื้อนั่นเองค่ะ เป็นองค์ประกอบสำคัญของเดตตอน แล้วก็ยังสามารถใช้ได้ในผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อได้ทุกชนิด และยังอยู่ในผลิตภัณฑ์ทุกรูปแบบ เช่น สบู่ สเปรย์ เป็นต้น ตัวที่ 2 คือเบนโซโคเนียมคลอไรด์สารกลุ่มนี้มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อได้ดี ไม่มีสีและกลิ่น แต่ว่ามีความคงตัวสูง และยังสามารถใช้ได้กับผิวหนังหรือว่าบริเวณเนื้อเยื่ออ่อนๆได้ เนื่องจากไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองค่ะ กลุ่มต่อมาก็คือสารสกัดที่ช่วยในการบำรุงผมฝ้ายแนะนำ2ตัวนี้ค่ะ โดยสามารถทั้งปกป้องและฟื้นฟูสภาพเส้นผม เหมาะสำหรับผมที่ถูกทำลาย จากการย้อม ดัด หรือกัดสีผมค่ะ ตัวที่ 2 คือ Hydrolyzed Silk Protein คือโปรตีนของไหม ประกอบด้วย amino acid ต่างๆจำนวนมาก จึงเหมาะสำหรับนำมาใช้บำรุงผิวหรือเส้นผม เพื่อทดแทนกรดอะมิโนที่ขาดไปได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับใช้ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหรือบำรุงเส้นผมค่ะ กลุ่มต่อมาก็คือสารสกัดที่ใส่ในลิปบำรุงริมฝีปากหรือว่าลิปบาล์มฝ้ายแนะนำ2ตัวค่ะ ตัวที่ 1 ก็คือโซเดียมไฮยาลูโรเนตจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ใช้จะรู้สึกถึงความเนียนนุ่ม แล้วก็ตึงกระชับค่ะ ตัวที่ 2 คือ shea butter เป็นไขมันธรรมชาติที่สกัดจาก shea nut หรือว่าเมล็ดของต้นเชีย มีเนื้อสัมผัสเหนียวข้นคล้ายเนย ส่วนใหญ่ใช้ในประเทศที่มีอากาศหนาวและแห้ง เพราะเป็นมอยเจอไรเซอร์คุณภาพสูง ที่ช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่ม เพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิว ทำให้ผิวบริเวณที่มีรอยแผลเป็นนุ่มขึ้น และยังช่วยฟื้นฟูผิวจากรอยแผลเป็นด้วยค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือสารสกัดที่ใส่ในครีมกันแดดและรองพื้นฝ้ายแนะนำ2ตัวค่ะ ตัวที่ 1 สารสกัดจากต้นอ่อนทานตะวันออร์แกนิก ที่ช่วยป้องกันแสง blue light และรังสีอินฟราเรด โดยสารสกัดจากต้นอ่อนทานตะวันออร์แกนิก จะเป็นตัวช่วยป้องกันไม่ให้รังสีทั้งสองชนิด ผ่านเข้าสู่ผิวได้โดยตรง ซึ่งเป็นเหมือนเกราะป้องกันผิวจากรังสีต่างๆ ไม่ให้ทำลายผิว ที่เป็นผลทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรค่ะ ตัวที่2 ไบโอไซคาไลด์กัมโฟ ช่วยปกป้องผิว โดยเคลือบให้เกิดแผ่นฟิล์มบางๆ เพื่อเป็นเกราะป้องกันผิวจากมลภาวะต่างๆ เช่น ฝุ่นละออง หรือ PM 2.5 ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะทุกคนกับสารสกัดที่นิยมนำมาใส่ในสกินแคร์และเครื่องสำอาง บอกเลยว่าวันนี้ได้รับสาระกันไปแบบเต็มๆสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ฝ้ายกับรายการรู้แล้วต้องแชร์ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย